ด้วยในปัจจุบันเกิดปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงกบ อาทิ การจัดการในโรงเรือนเพาะพันธุ์ การขาดแคลนลูกพันธุ์ การเลี้ยง การเกิดโรคระบาด รวมไปถึงการแปรรูปและการเพิ่มมูลค่านั้น หากมีระบบหรือเทคโนโลยีในการพัฒนาการเพาะเลี้ยงให้สามารถเพาะเลี้ยงได้ตลอดทั้งปี มีการจัดการการป้องกันโรค อาหาร การให้อาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อเพิ่มผลผลิตกบนา และสามารถเลี้ยงกบนาได้อย่างยั่งยืน จากปัญหาและความต้องการดังกล่าวนำไปสู่การวิจัยและการพัฒนาระบบเทคโนโลยีและการจัดการการเพาะเลี้ยงกบสู่แผนการบูรณาการเทคโนโลยีและการพัฒนาระบบการเพาะเลี้ยงกบครบวงจร ด้วยคณะวิจัยจากคณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้ร่วมมือทำโครงการวิจัยภายใต้แผน ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการวิจัยที่หนึ่ง ผลของอุณหภูมิต่อการเพาะการอนุบาลกบนา และอัตราความหนาแน่นที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงกบนาในกระชัง โครงการวิจัยที่สอง การสำรวจและการหาแนวทางการรักษาโรคในกบเพาะเลี้ยงในจังหวัดมหาสารคาม โครงการวิจัยที่สาม ประสิทธิภาพการให้วัคซีนและการเสริมอาหารด้วยสมุนไพรต่อระบบภูมิคุ้มกันในกบนา และโครงการวิจัยที่สี่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ซูริมิจากเนื้อกบ ซึ่งการวิจัยสามารถนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ได้แก่ งานวิจัยที่นำไปสู่การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ ระบบฟาร์มกบนาอัตโนมัติ และการเกิดผลิตภัณฑ์กบนาสุริมิ ซึ่งก่อให้เกิดรายได้เพื่อยกระดับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกบนา ตลอดจนเป็นการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เพื่อการจัดการเรียนการสอน ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การป้องกันรักษาโรค การเพิ่มภูมิคุ้มกันในกบนา และการแปรรูป โดยแบ่งออกเป็น ต้นน้ำ หนึ่ง ได้ต้นแบบโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ สามารถเพาะกบได้ตลอดทั้งปี กบมีการสืบพันธุ์วางไข่ และมีอัตราการฟักตัวถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ชุดควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ สามารถควบคุมอุณหภูมิในการอนุบาลลูกอ๊อดให้พัฒนาเป็นลูกกบได้ภายใน สามสิบ วัน ลดอัตราการตาย ลดต้นทุนค่าอาหารได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ได้อัตราความหนาแน่นที่ หนึ่งร้อย ตัวต่อตารางเมตร สามารถเลี้ยงกบในกระชังในช่วงฤดูหนาวได้ มีอัตราการเจริญเติบโต ด้านน้ำหนัก ด้านความยาวดีที่สุด อัตราการรอดตาย การเพิ่มผลผลิตในช่วงฤดูหนาว สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเพิ่มมากขึ้น
สามารถไปปรับปรุงหรือพัฒนาต่อยอดให้เป็นบ่ออนุบาลหรือว่าบ่อบ่อเลี้ยงได้นะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ก็จะมีตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ภายในนะครับซึ่งที่เราจะ ซึ่งหน้าปัดตรงนี้ในกล่อง control นี้ก็จะแสดงในเรื่องของอุณหภูมิให้เราเห็นว่าเราตั้งไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศา เนื่องจากว่าจากผลงานวิจัยของเราที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิที่ สามสิบ ถึง สามสิบหก องศาเนี่ยจะสามารถควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ทำให้กบพ่อแม่พันธุ์สามารถเจริญเติบโต
ช่วงกลางน้ำ หนึ่ง ได้เทคนิค วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคจากสมุนไพร ได้แก่ กล้วยน้ำว้า ขมิ้น ลดอัตราการตาย เพิ่มภูมิคุ้มกันต้านทานโรคให้แก่ กบพ่อแม่พันธุ์และลูกกบ ลดอัตราการสูญเสียผลผลิตได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูหนาว สอง ได้ข้อมูลสาเหตุการเกิดโรค ชนิดเชื้อโรค อาการ ความรุนแรงของเชื้อโรค ช่วงฤดูการเกิด การแพร่กระจายของเชื้อโรค ระยะของกบที่พบเชื้อโรค อันจะนำไปสู่แนวทางการวินิจฉัยโรคกบนาเบื้องต้น แนวทางการป้องกัน การยับยั้ง การรักษา ด้วยสมุนไพร ที่เกษตรกรสามารถผลิตหรือหาใช้ได้ตามทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น และช่วงปลายน้ำ ได้การแปรรูปกบนาสุริมิ เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่จะช่วยพัฒนาสินค้า หรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากการเพาะเลี้ยงกบนา รองรับปริมาณผลผลิตอันอาจจะเพิ่มมากขึ้นจากกระบวนการวิจัย นอกจากนี้ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้บริโภคที่นิยมทานกบในผลิตภัณฑ์อื่นๆ จะเห็นได้ว่างานวิจัยบูรณาการเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงกบครบวงจร ใช้นวัตกรรมเครื่องควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เพื่อให้สามารถเพาะอนุบาลกบในช่วงฤดูหนาว การใช้พืชสมุนไพรในการเพิ่มภูมิคุ้มกันและป้องกันรักษาโรคที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคและผู้ผลิต ตลอดจนพัฒนาผลิตภัณฑ์ซูริมิจากกบนา เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สร้างมูลค่าเพิ่มแก่กบนา อันจะส่งผลการหมุนเวียนการสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกบ กลุ่มเกษตรกรแปรรูป กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตแปรรูปสมุนไพร ซึ่งในอนาคตจะเป็นอีกอาชีพที่จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนในการประกอบอาชีพให้แก่เกษตรกร และสามารถต่อยอดพัฒนานวัตกรรมสู่ระบบอัจฉริยะที่จะส่งผลให้เกษตรกรได้ใช้ข้อมูลในการวางแผนการเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคต
ก็ผ่านไปสิบมือครับเฮ็ดมาเมื่อเช้า ของอยู่ตายครับครับทั่วโลก นี่แหละครับ ประเด็นว่าหน้าหนาวเนี่ยถ้าเพาะได้ มันสิเป็นราคา แต่ว่าเฮาเฮ็ดตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่เตรียมพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับว่าตรงไหนบ่มีเรื่องโรค